มันเป็นช่วงที่ทุกอย่างมันลงมาหมดเลยเราไม่สามารถที่จะประคับประคองครอบครัวไปได้สุขภาพจิตมันเริ่มเศร้าหมองค่อนข้างหดหู่แล้วก็พาไปสู่โรคซึมเศร้า อยากจะฆ่าตัวตาย คือผมรับราชการอยู่ที่กองดุริยางค์ทหารเรือเป็นหลักวงออเคสตราเล่นฟลูตแล้วก็มีสอนวิธีการจัดการเวทีการออกแบบท่าเต้นแล้วก็ออกแบบการแสดงพอตอนคืนก็จะมีรายได้พิเศษจากการเล่นดนตรีมีการแสดงก็คือเต้นเป็นแดนเซอร์ก็จะมีสังคมผับบาร์ทำให้เราเริ่มดูดบุหรี่เสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องเหล้าทำงานเพื่อเอาไปกินเหล้าทำงานเพื่อเอาไปเที่ยวตลอดเลยหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของยาเสพติด3อย่างนี้มันก็นำพาไปสู่ที่อโคจร ตอนแรกเราก็แค่ลองแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าใช้เวลาหลังเลิกงานไปกับการเที่ยวเริ่มตั้งแต่4 ทุ่มถึงเช้าพระบิณฑบาตแล้วก็มีปัญหาเรื่องของเงินไม่พอใช้สุขภาพเสียไม่ตื่นมาทำงานวนอย่างเงี้ยยาวนานมาร่วม10 กว่าปี ช่วงนั้นทำงานหนักมากๆเที่ยวก็หนักไม่ได้พักเลยมันมีเรื่องของการเงินเรื่องของความรักครอบครัวมันเป็นช่วงที่ทุกอย่างเหมือนลงมาหมดเลย จากมีงานดีๆปุ๊บแล้วก็ไม่ขึ้นมาอีกเลย เราไม่สามารถที่จะประคับประคองครอบครัวไปได้ต้องขายคอนโดไปรถซื้อมาคันหนึ่งก็ต้องขายไปมันเริ่มมีคำพูดที่ไม่ค่อยดีกับพ่อแม่ ใช้ยาเสพติดไม่อยากเข้าสังคมอยากหาที่ของตัวเองที่ไม่ต้องอยู่ในโลกใบนี้คือไม่อยากทำอะไรเลยสุขภาพจิตมันเริ่มเศร้าหมองค่อนข้างหดหู่แล้วก็พาไปสู่โรคซึมเศร้า มันมีอาการอยากจะฆ่าตัวตายด้วย หมอวินิจฉัยว่าเกิดจากภาวะเครียดแล้วก็พาเราไปพบแบบจิตแพทย์ประมาณ2 ปีให้ยามาช่วยให้เรารู้สึกว่าเราหลับง่ายแต่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจคือมันจะมีความว่าคิดแต่เรื่องลบๆตลอดหนักๆสุดๆคือกรี๊ดกลางที่ทำงานชักแล้วคนก็ต้องมาจับค่อยๆอุ้มไปแล้วก็สงบสติอารมณ์อีกห้องหนึ่งช่วงนั้นนะมันก็มีแบบนี้2 ครั้งหนักๆกินยาแล้วก็ไม่ช่วย เมื่อก่อนนั่งสมาธิไม่ได้เลยเพราะว่าร่างกายมันอยากนอนอยากนอนอยากนอนก็เลยเริ่มจากนอนสมาธิก่อนคือเริ่มนอนแล้วก็หายใจกับตัวเองแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยดีนี่หว่าสมองโปร่งขึ้นเราคุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้ง่ายขึ้นเสร็จแล้วเราก็เริ่มมานั่งสมาธิให้มันสบายใจหลังจากนั้นพอทำเรื่อยๆมาเนี่ยค้นพบว่าเริ่มไปทำงานได้สภาวะที่ไม่อยากเจอเพื่อนก็อยากเจอมากขึ้นดีขึ้นเลยแล้วก็เริ่มใช้ชีวิตได้ปกติเพราะสมาธิยาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายรู้สึกสบายขึ้นแต่จิตใจต้องดูแลด้วยสมาธิตลอดเลย จากนั้นมาก็เริ่มมีเพื่อนชวนเข้ามาที่วัดอีกครั้งหนึ่ง ครั้งแรกน้ำตาไหลมันเหมือนอัดอั้นจากข้างในเหมือนข้างในบอกว่าที่เนี่ยต้องมาทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นพระอาจารย์ท่านบอกว่าถ้ามีโอกาสบวชก็บวชนะ ก็มีโอกาสได้บวชของไอดอลตอนนั้นไปบวชที่เชียงใหม่ก่อนที่บวชโรคซึมเศร้ามีมาบ้างเป็นระยะถ้าเครียดหนักร่างกายทำงานเยอะเกินไปจะมีมาภาวะนี้มันจะไม่ได้หายไปโดยสิ้นเชิงพอหลังจากบวชสิ่งที่ได้อย่างหนึ่งก็คือวิธีคิดเปลี่ยนธรรมะเป็นเหมือนยารักษาใจมันเลยทำให้ชีวิตไม่ได้ย้อนกลับไปเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว เป็นการตัดสินใจที่ดีมากในการบวช 15 วันเองนะครับแต่ว่าเป็น 15 วันที่อยู่ในสังคมที่ดี แล้วก็อยู่ในคำสอนที่ดี ก็เป็นที่มาของการที่กลับมาได้มาทำงานกับกองนรมิตศิลป์ก็เริ่มมาคิดรูปแบบการทำนิทรรศการที่ส่วนหนึ่งก็ไปช่วยในเรื่อง motion capture ครับเป็นตัวละครที่เล่นแอนิเมชันแล้วก็ทำบทละคร เราก็จะเอาเรื่องราวของ UT5 เรื่องราวต่างๆที่หลวงพ่อมาสอน มันก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ไปแก้ไขไปเรามาใช้หลักการแบบนี้มันคือการเข้าใจความเป็นจริงอะธรรมะมันก็เป็นเรื่องของความเป็นจริงนะ หลังจากบวชมาเราเข้าใจทุกอย่างแล้วว่ากรรมไม่ควรทำเพิ่มเราจะแก้ไขอะไรในตัวเราก่อนสิ่งแรกที่เลิกก่อนก็คือเรื่องของอบายมุขทั้งหมดไม่ทานเหล้าเลยไม่สูบบุหรี่ แล้วก็ที่เป็นอโคจรต่างๆก็ไม่ไปแล้ว งานการแสดงส่วนใหญ่มันต้องไปหาลูกค้าตั้งแต่มาช่วยงานที่วัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้รับแต่งงานเข้ามาเองโดยที่เราไม่ได้ต้องวิ่งไปหาลูกค้าเลยการงานการเงินเนี่ยค่อนข้างโฟลว์ เข้าวัดมามันหาทุกข์ยากในทุกข์มีสุขในทุกข์มีทางออกในทุกข์ไม่รู้สึกทุกข์กว่าเดิมสิ่งที่ได้จากหลวงพ่อก็คือเรื่องของบุญเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จในวันนี้ถ้าเราไม่ได้สร้างบุญเพิ่มเราก็ไม่ควรที่จะสร้างกรรมใหม่ มีมิตรดีขึ้นเรื่อยๆมีวิธีการคิดในการใช้ชีวิตดีขึ้นมีโอกาสทางชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่ดีที่สุดในการที่เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นก็คือสั่งสมบุญให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ในโลกใบนี้อีกนานเท่าไหร่